มีเธอน่ะดีตรงที่
เร็วดิ
นี่จุงเป็นวัวไปได้เนี่ย
เออเร็วเร็วดิ
ฉันไม่อยากไปอ่ะมี่
ทำไมก็ไปเร็วๆ
ทำไมแกต้องอยากเจอคุณน้ามากนักวะ
เอาใครจะไม่อยากเจอว่าแกคิดเอานะเว้ยฉันนะสวยเซ็กเอ็กระเบิดขนาดนี้ตามจีบแกตั้งแต่ปีหนึ่งตื้อแกมาตั้งแต่ปีหนึ่งยังไม่ติดเลยแล้วเขาเป็นใครเจอแกแป๊บเดียวปั๊บแกตกหลุมรักเขาฉันก็ต้องอยากรู้จักเขาดิ
อ้อย แต่ฉันไม่อยากไปนี่หว่า
นี่ แกติดแค่ลุงเขาฮะไม่ต้องห่วงเลยหาว เดี๋ยวฉันกันให้
เฮ้ยแต่ว่าฉัน
ไม่ต้องแต่เลย ฉันนะเว้ยลุ้นมานานแล้วให้แกมีความรักแล้วมันก็ไม่เคยสำเร็จ ครั้งนี้ยังไงฉันก็ต้องช่วยแก
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ไปหรอก
หาว นี่ แกนะเว้ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ใจคอแกไม่คิดจะให้ฉันเจอแฟนแกเลยไง
แฟนอะไรวะก็บอกไม่ใช่แฟนไม่ใช่แฟน แอบชอบเขาอ่ะเกิดไปแอบรักใครคนหนึ่งจะหยุดก็หยุดไม่ทันแค่แอบชอบเขาเอง
ก็เหมือนกันนะไปเถอะ ไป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  ไป
ไปจริงเหรอ
ไป
ไปก็ได้
เออไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถไปไปไป
บอกดีๆมันต้องตีกันแรงด้วยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ฮัลโหล อ๋อกล่องอ๋อถึงแล้วเหรอคะ อ๋อโอเคโอเคโอเค ได้งั้นเดี๋ยวมี่ไปรับเลยแล้วกันบ๊ายบาย
ไงอ่ะไปไหม
ไป
แค่นี้
ไปดอนเมืองโก่งมาแล้วเว้ยฉันต้องไปรับโก่งก่อนแกไม่เจอกันวันหลังนะ
ไอ้เม่แล้วฉันน่ะ
วันหลังวันหลัง
นี่ แกบิ้วฉันขนาดนี้เลยแกทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
เออ ไปก่อนเว้ย
ไอ้เม่เฮ้ยไปจริงเหรอเนี่ยไอ้เม่
ไป
อะไรวะ นี่เอ้ย
เฮ้ย มันไม่กลับไปวะ
หมอ ครับนี่หมอพูดจริงๆนะ ไม่ได้โกหกผมนะ
โธ่คุณลุงครับ ผมจะไปโกหกคุณลุงทำไมล่ะครับจริงไหมครับ เอาไว้สัก วันมะรืนนะครับคุณลุงครับผมจะหางูเหลือมตัวเล็กๆน่ารักน่ารักที่แบบเพิ่งกำลังกินลูกเจี๊ยบเลยครับมาให้คุณลุงดีไหมครับ
เย้ โอ้ยดีดีดีหมอดีมากเลยโอ้โห ผมฝันมานานแล้วว่าอยากจะเลี้ยงงูเหลือมน่ารักน่ารักไว้แต่น้ำมาสิ เขาไม่ยอมให้ผมเลี้ยง
โอ้
หมอ
ครับ
เรื่องนี้ เป็นความลับนะรู้ระหว่างเราสองคน นะ
ได้ครับคุณลุงเราสองคน
<laughs> ไม่ให้น้ำรู้เด็ดขาดนะ
ครับผมไม่รู้ครับ
<laughs> เฮ้ยได้เลี้ยง
ไปไหนนะ เฮ้ย
เอ๊ะหมอ
ครับ
มองหาใคร
ก็นอกจากคุณลุงแล้วก็มีคุณน้ำสิครับ <laughs> มองหาคุณน้ำ
อันนา อันนาอันนานี่ มาชอบหลานสาวผมมาสิ ฮะ
เออ
ฮะ
คือ อย่างนี้ครับคุณลุงครับ
ฮะยังไงฮะ
คือ
<laughs> นี่หมอ เราลูกผู้ชายด้วยกันนะเข้าใจกันแล้วหมอเป็นคนดีนิสัยดีไม่ต้องห่วง ผมช่วยเหลือเอง
นี่คุณลุงพูดจริงหรือเปล่าครับ <laughs> ขอบคุณคุณลุงมากครับ
<laughs> นี่ หมอนี่เป็นคนมีสัมมาคารวะจริงๆนะ
ครับผม
ไม่เหมือนไอ้หมอเบื้อกคนนั้น
ใครครับหมอเบื้อก
ก็ไอ้หมอคนนั้นไงเล่า
อ๋อ คุณลุงหมายถึงไอ้หมอกลางหาวนั่นหรือเปล่าครับ
เอ้ยนั่นแหละ
โอ
ใช้ไม่ได้นิสัยไม่ดี
้ ครับใช่ครับ
แล้วนี่เสอจะมาจีบหลานสาวผม
จริงหรือเปล่าครับ
ฝันไปเถอะ
โอ้โห
ชาติหน้าบายบาย
ไม่ได้เลยนะครับคุณลุงอย่าไว้ใจเลยนะครับหมอกลางหาวเนี่ย
รับรอง นี่
ใช่ไม่ใช่
แต่สำหรับหมอเนี่ยนะเป็นคนดี มีสมาคารวะ ผมเชียร์เต็มที่
ขอบคุณครับคุณลุงพอดีพื้นฐานที่บ้านดีอะครับคุณลุงครับ
เยี่ยม เอางี้
ครับ
หมอรอที่นี่ ผมจะไปตามน้ำให้
ตรงนี้เลยนะครับ
อย่างนั้น
ถ้าเป็นคุณหมอกลางหาวมาคุณลุงต้องกีดกันเต็มที่เลยนะครับ
อ๋อแน่นอนสบายใจได้
ขอบคุณนะคุณลุง
<laughs>
แม่ คนเราบุญวาสนาผิดกัน เอ๊ะ หน้าบ้านอยู่ทางนี้วะ ทำไมคุณลุงไปตามหลังบ้าน เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
นี่หนีไม่รอดแล้วครับคุณหมอ
คือสงบศึกนะก็หมายความว่าแกไปได้แล้วไปสิ ไม่ไปเลยฉันไปเองก็ได้วะ เฮ้ย
เจ้าเบือกเสร็จแล้วไป ไปแล้วไปเลยไป
น้ำเอ้ยลูก ไปพบหมอพิชนเขาหน่อย นะลูกนะ
ไม่หรอกค่ะน้ำไม่ว่างนะคะเดี๋ยวต้องอาบน้ำเจ้าพวกนี้ให้หมดเลย
เอ้ยไม่เป็นไรหน้าให้แม่สุขมันอาบคนเดียวก็ได้
ว้ายคุณอานี่ อะไรอะจู่ๆจะไม่สุกแก้ผ้าอาบน้ำกลางแจ้งเงี้ย้
เอ ยเลอะอีกแล้วเลอะอีกแล้ว
อายผีอายสางไม่เอาหรอก
เฮ้ยเลอะเทอะใหญ่แล้วมันคนละเรื่องกันเลยโอ้ยไม่นี่
อะไรก็ไม่รู้
หูตึงจริง
หนู
ไปพบหมอพิชนเขาหน่อย เขาน่ารักนะลูก นะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อย่างคุณลุงที่เคยอคติมากับคุณหมอทุกคนแต่แกอีกแค่คุณหมออภิชนคนที่ชอบเลี้ยงงูเนี่ยจะทำให้คุณลุงเลิกอคติ แถมยังออห่อหมกกับเขาได้ถึงขนาดเนี้ย
มันไม่ใช่อย่างนั้น ก็ลุงเป็นทหารนี่ลูกฮะมันก็ต้องหนักแน่นสิ เอาละลุงอาจจะอคติกับ พวกหมอหมาก็จริงแต่สำหรับหมอพิชนคนนี้แหมพูดตรงๆนะ เขา
ดุกดิก
เฮ้ย
ดุกดิกอย่าทำคุณหมอดุกดิก
อะไรอ่ะฮะ
ไปกันทำไมล่ะวะ โอ้ย นี่มันต้องเจอความฉลาดของคนนี่
ดุกดิกหยุดเดี๋ยวนี้นะ ดุกดิก ฉันบอกให้หยุด
ฮะ
ดุกดิก ดุกดิก ฉันบอกให้หยุด ดุกดิก นายทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ คุณหมอเขาเป็นแขกของเรานะ
ใช่ครับ
นี่ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยนะนายทำผิด นายก็ต้องได้รับโทษ พี่สุคะงดอาหารดุกดิก3 วัน ไม่ค่ะ ยังไงน้ำก็ไม่ใจอ่อนเดี๋ยวดุกดิกเคยตัว
โดนด่าทีก็ไปละ
โถดุกดิกเอ้ยอย่างนี้ดุกดิกมันคงเสียใจนะคะคุณอา
ดีแล้วนะ มันทำผิดต้องได้รับโทษทีหลังจะได้ไม่กล้า
ใช่แล้วครับคุณลุงครับ
ไป
อย่างนี้นะครับต้องสั่งขังซะให้เข็ดครับสั่งขัง3 วัน 7 วันเลยก็ได้ครับคุณลุง <laughs> จะได้มันรู้สำนึกสักบ้าง <laughs> แค่นี้เราก็ลงได้แล้ว ใครมาล็อกวะเนี่ย คุณลุงครับ มาปล่อยให้ผมก่อนดิครับคุณลุง คุณลุงครับ โอ้ย ผมไม่ขังหมาก็ไม่ใช่ขังผมโอ้แล้วเอากุญแจไปไหนวะเนี่ยโอ้คุณลุงครับพี่สุข คุณนา โอ้ คุณนาคุณลุง เฮ้ย มันล็อกทำไมเนี่ย
เจ็บใจนัก เพราะคุณหมออภิชนคนเดียวแท้ๆเราถึงต้องโดนลงโทษแบบเนี้ย คราวนี้ต้องอดตายแน่ๆเลยดุกดิกเอ้ย
ดุกดิก ฉันรู้นะว่านายไม่ชอบคุณหมออภิชน แต่ว่านายก็ไม่สมควรทำกับเขาอย่างนั้นอยู่ดีอ่ะ นายรู้ตัวใช่ไหมว่านายทำผิด ดีมาก ในเมื่อนายยอมรับ ฉันก็จะลดโทษให้เหลือแค่2 วัน นี่ นายอย่าบอกใครนะดุกดิก ฉันก็ไม่ชอบคุณหมออภิชนเหมือนนายนั่นแหละ ฉันว่าเขายังไงก็ไม่รู้ แต่คุณลุงนะสิ พอรู้ว่าชอบงูเหมือนกันเท่านั้นแหละ ก็ถูกชะตา คุยจ้อเหมือนรู้จักกันมานานแสนนานงั้นแหละ คุณหมอ
คุณหมอกลางหาว
เฮ้ย เฮ้เราไงฮะ มาจากไหนเนี่ยฮะเรามานี่สิอยู่แถวนี้เหรอ โอ้โหโชคดีเลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านคุณน้ำด้วย ทำไมผอมอย่างเงี้ยกินอะไรยังอะฮะมานี่มานี่มานี่มาแล้ว นี่นี่มากินนี่เลย แต่ว่าก่อนจะให้กินขนมนะต้องสัญญาก่อนว่าต้องช่วยกันหน่อยต้องดูแลคุณน้ำให้ดีๆให้ขโมยขโจรมาทำร้ายร่างกายได้รู้ไหมรู้เปล่าครับ รู้เปล่า โอเคมา เยี่ยมมาก รู้เปล่าสัญญาแล้วนะ
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง
คุณน้ำ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
<laughs> หมดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีดุกดิกไงดุกดิกหายดีแล้วเหรอครับ
ค่ะคุณหมออภิชนมาแทนคุณหมอแล้วล่ะค่ะ
มาแทน
ค่ะเห็นบอกว่าเป็นบริการพิเศษของทางโรงพยาบาล ที่คุณหมอทุกคนเนี่ยนะคะต้องแวะมาเยี่ยมดูอาการคนไข้ถึงที่บ้านลูกค้า
เหรอครับ ผมไม่อยากจะรู้เลย
อ้าว งั้นคุณหมออภิชนก็โกหกนะสิคะ
ผมไม่ทราบหรอครับ แล้วนี่คุณหมอไปชนเขากลับไปยังครับ
ยังค่ะนั่งคุยถูกคออยู่กับคุณลุงในบ้าน
นั่งคุยถูกคอกับคุณลุงในบ้าน
ค่ะ นั่งคุยกันจ้อถึงเรื่องงูอะค่ะจนน้ำต้องปลีกตัวออกมาเนี่ย
น่าอิจฉาคุณหมอพิชนนะครับ ไม่เห็นเหมือนผม
เธอน่ะดีตรงที่เรารักกันและเข้าใจ จะทำให้ฉันปวดหัวแค่ไหน
ไม่ถูกปาก
ก็ไม่
มันจะกินเข้าไปได้ไงตัวมันเล็กนิดนึง <coughs> หมอครับ ผม หมอครับผมอยาก หมอครับ ครับ <coughs> ขอโทษผมอยากจะรู้จริงๆว่าลูกงูเหลือมเนี่ยมันจะกินอาหารอะไรครับ ฮะ หมอครับลูกงูเหลือมเนี่ยมันจะกินอาหารอะไรครับลูกมันนะลูกมันตัวเล็กๆ
พี่สุขจ๋าพี่สุขคนสวย พี่สุขจ๋า คุณน้ำนะจ๊ะ
อะไรนะคะ
คุณน้ำ
อะไรนะ
คุณน้ำ
คุณน้ำไปเดินเล่นในสวนแล้วมั้งดุกดิกก็ไม่อยู่ด้วย อยู่กันแค่นี้ทำไมต้องตะโกนด้วยแสบหูมาเลยเฮ้ย นี่
หนู
อ้าว นี่พี่สุขจ๋าแล้วไปที่สวนไหนล่ะจ๊ะจะได้ตามไป
คุณน้ำว่าไงนะครับ
ชื่อคุณหมอนะคะ กลางหาว น้ำว่ามันแปลก
อ๋อ
คุณหมอจะรังเกียจไหมคะถ้าน้ำจะถามว่าทำไมคุณหมอถึงชื่อกลางหาว
ผมไม่รังเกียจหรอกครับแต่ว่า เขินนิดหน่อย
ไม่เห็นต้องเขินเลยนี่คะ น้ำว่ามันแปลกดีออก ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วย น้ำว่าน้ำชอบซะด้วยซ้ำ
อะไรนะครับคุณน้ำชอบผม คุณน้ำชอบชื่อผมเหรอครับ
ค่ะ สงสัยว่าคุณหมอจะเกิดบนเครื่องบิน
<laughs> ที่ไหนได้ล่ะครับ ชื่อผมอ่ะ มันมีประวัติ
พ่อเล่าให้ผมฟังว่า วันนั้นน่ะท้องฟ้ามืดครึ้มฝนกำลังตั้งเขา อยู่ๆแม่ก็เกิดปวดท้องจะคลอด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พ่อก็เลยรีบพาแม่ไปที่อนามัย
คลอดตอนนี้นะ
จะไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ไหวเหรอจริงเหรอ
จะไม่ไหวแล้ว จะปวดท้องจะคลอดแล้ว
ไม่ไหวก็ตรงนี้เหรอวะ
แต่ไปไม่ทันถึงไหนแม่ก็คลอดผมกลางทาง
เจอกันนะ ใจเย็นแม่ นี่ละตรงนี้เลยล่ะ นั่ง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 
โอ๊ย
เอามือยันไว้มือยันไว้ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยังไงวะ
พอผมเกิดได้2 วัน พ่อผมก็พาผมไปกราบหลวงตาที่วัดขอให้หลวงตาที่วัดนะตั้งชื่อให้ ท่านก็เลยตั้งชื่อให้ผมว่า กลางหาว
อีกไม่นานนะ แม่ผมก็เสีย ทุกวันนี้นะครับ ผมก็มีแต่คุณพ่อคนเดียวเท่านั้นนะครับ
แต่ก็ยังดีนะคะคุณหมอยังเหลือพ่อ น้ำสิคะ เสียทั้งพ่อทั้งแม่ไปเมื่อ5 ปีก่อน ทุกวันนี้น้ำก็เลยต้องอยู่กับคุณลุง
ผมเสียใจด้วยนะครับคุณน้ำ ผมว่า เรามาเปลี่ยนเรื่องพูดกันดีกว่าไหมครับ
ก็ดีค่ะ แล้วคุณหมอจะแต่งงานเมื่อไหร่คะ
เฮ้ย คุณน้ำทำไมถามอย่างนี้ล่ะครับ
อ้าวก็คุณน้องนุชคู่มั่นคุณหมอ
อ๋อไม่ใช่ครับคุณน้ำครับคุณน้ำเข้าใจผิดใหญ่แล้วครับ แต่ก็ดีเหมือนกันแหละครับที่คุณน้ำถามเรื่องนี้ ผมก็อยากจะหาโอกาสคุยกับคุณน้ำมาตั้งนานแล้ว คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมกับคุณน้องนุชเนี่ยเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นครับ
อ้าว แล้วไงคุณน้องนุชก็ถึง อ๋อน้ำเข้าใจแล้วล่ะค่ะ คุณน้องนุชเนี่ยเขาแอบชอบคุณหมอใช่ไหมคะ
ผมก็ คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ คือคุณน้องนุชเนี่ยเธอเป็นคนน่ารักเป็นคนดี ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร ผมรักเธอนะใช่ครับแต่ว่ารักแบบน้องสาว
แต่ก็ไม่แน่นะคะ เริ่มต้นแบบพี่ๆน้องๆเนี่ยแหละ แต่พอเข้าใจกันมากขึ้นเรียนรู้กันมากขึ้นก็กลายเป็นความรัก ใช่ไหมดุกดิก
คงยากอะครับ ไม่ใช่หรอกดุกดิก <laughs> เพราะว่า ผม คือผม
เพราะว่าคุณหมอมีคนรักอยู่แล้ว ใช่ไหมดุกดิก
คือ ก็ไม่ใช่นะดุกดิกไม่ใช่นะดุกดิกบอกคุณน้ำสิว่า หมออะ เจอคนที่ถูกใจแล้ว
ดุกดิกอยากรู้จังเลยใครนะ ดุกดิกอยากรู้จังเลยค่ะ
เอาไว้ วันหนึ่งหมอจะบอกดุกดิกแล้วกันนะ นะ
ดุกดิกอยากรู้วันนี้ดุกดิกต้องรู้วันนี้ให้ได้เลย
ดุกดิกไม่เอาหมอบอกวันนี้วันนี้ไม่ได้อ่ะ <laughs> นะเอาไว้วันหลังนะดุกดิกนะ
ไม่ได้แต่ดุกดิกต้องรู้วันนี้
นะวันหลังเถอะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ดุกดิกจะรอ
โอ้ย คุณน้ำไปไหนของเขาวะ ป่านนี้ยังไม่กลับบ้านอีก เฮ้ย เฮ้ย จักรยานคันนี้มันคุ้นๆเว้ย มันเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เฮ้ย นั่นไอ้หมอกลางหาวนี่หว่า คุณน้ำ ไปกับไอ้หมอกลางหาวเหรอ โอ้ เจ็บใจ
สวัสดีครับ หมอหวาดีขึ้นไหมครับ งั้นเดี๋ยวไปเชิญด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน มองอะไรเหรอครับ คุณหมอ นี่คุณหมอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้
นี่คุณหมอ หมออย่าคิดนะว่าจะชนะผมได้ง่ายๆไม่มีทาง no way ไม่มีทางชนะผมหรอก
And everyone at home is very interested to hear, how are the dogs now?
Thank you everyone. The dogs now cheese was okay right now. Thank you.
Good, good.
你好，你好，โนเบล
Nobel? Not Nobel anymore.
Yeah, no.
Not any Nobel. And thank you for coming. Love me, love you, pest that all. Thank you. And sorry, I need toilet right now. Thank you. Thank you. Sorry, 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 sorry.
นี่ คุณอนุช
คุณหมอทำไมไปทำอะไรมาคะเนี่ยทำไมเหงื่อตกขนาดนี้คะเนี่ย
นี่ เป็น PR ภาษาอะไรอ่ะทำไมไม่บอกผมว่ามีนักข่าวมาสัมภาษณ์หมอกลางหาวนั่น
อ้าว ก็เนี่ย มันเป็นนักข่าวจากต่างประเทศค่ะ นักข่าวจาก ICU จากต่างประเทศนะคะคุณหมอ
จากต่างประเทศเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นการถ่ายทอดสดออกอากาศผ่านดาวเทียมไปทั่วโลกเลยค่ะ แหมนางนุชอะปลื้มใจแทนคุณหมอกลางเขาของนุชจริงๆเลยค่ะ
ผมไม่ปลื้มกับคุณนี่ ทำไมหมอกลางหาวไม่บอกผม ทำไม ไม่ชวนสักคำหนึ่งปากก็มีเหมือนกันชวนสักคำก็ไม่ได้ แทนที่จะชวนผมไปสัมภาษณ์ด้วยกัน เฮ้ยกลับไม่ชวนมันน่าเจ็บใจนะ
เจ็บใจ ข้างซ้ายหรือข้างขวาคะถ้าเกิดเป็นข้างซ้ายเนี่ยนะคะนุชว่าคุณหมอต้องเป็นโรคหัวใจแน่ๆเลยค่ะแล้วคุณหมอก็จะตายใน3 วัน 7 วันเลยนะคะคุณหมอไปหาหมอเถอะค่ะคุณหมอไปหาหมอเถอะค่ะ
นี่ คุณจะบ้าไง
คุณหมออย่าดูน้องนุชสิคะเดี๋ยวคุณหมอก็หัวใจวายตายไปหรอกน้องนุชไม่อยากเห็นคนตายนะคะไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยว ให้ผมไปก่อน แล้วคุณค่อยไปทีหลัง ไม่รู้บังใครเป็นใคร ตามไปเลยตามไปสัมภาษณ์ในห้องน้ำกันไปเลย
คุณหมอน้องนุชไปได้ยังคะ คุณหมออภิชน
วุ่นวาย
คุณหมออภิชนคะน้องนุชเมื่อยแล้ว
ตรงที่เรารักกันและเข้าใจ จะทำให้ฉัน